เช้าวันหนึ่ง เสียงร้องไห้ของลูกทำให้ไอ้ตุ้ยสะดุ้งตื่น ลูกตัวร้อนจี๋ หน้าแดง น้ำตาไหลไม่หยุด ตุ้ยรีบอุ้มลูกไปโรงพยาบาล ด้วยหัวใจที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ หมอเดินออกมาหน้าซีเรียส ลูกคุณอาการหนัก ต้องใช้เครื่องเฉพาะทาง ค่ารักษาอาจถึงล้านบาทครับ ตุ้ยมือเย็น เหงื่อซึม หันไปมองเมีย ในหัวมีแต่คำว่า เราจะเอาเงินที่ไหนมารักษา แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร เมียยิ้มบางๆ แล้วควักแฟ้มเอกสารออกมาช้าๆ ไม่ต้องห่วงนะพี่ เมียวางแผนไว้หมดแล้ว ในแฟ้มมีครบ ประกันสุขภาพ โรคร้ายแรง เงินสำรองฉุกเฉิน เอกสารพร้อมทุกอย่าง หมอพยักหน้าและพูดเบาๆ ดีครับ แบบนี้รักษาได้เลย ครอบครัวคุณพร้อมมาก ตุ้ยมองหน้าเมีย เธอยิ้มทั้งที่น้ำตาคลอ และมือก็ยังจับมือลูกแน่นไม่ปล่อย ตุ้ยจับมือเธอไว้แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะ ที่เธอไม่ใช่แค่แม่ของลูก แต่เป็นทั้งหัวใจและเกราะป้องกันของบ้านเรา ภาพจบที่ลูกหลับสบายในอ้อมแขนแม่ บางครั้งความรักไม่ได้พูดด้วยคำ แต่พูดผ่านการเตรียมพร้อมเผื่อคนที่เรารักเสมอ